สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านๆของจิ๊บค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาชวนเพื่อนๆทำผงกล้วยนะคะ เป็นผงกล้วยน้ำว้าดิบค่ะ เอาไว้ชงดื่มเคลือบกระเพาะนะคะสำหรับใครที่ชอบปวดท้องกระเพาะเป็นแผลเนี่ย ชงดื่มเช้าเย็นนะคะ ช่วยเคลือบกระเพาะแล้วก็รักษาโรคกระเพาะด้วยค่ะ ค่ะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ ที่บ้านจิ๊บกล้วยน้ำว้าดิบนะคะ เครือเขาหนักค่ะ ต้นเขาล้มนะคะ คือเอาไม้ค้ำไว้ไม่อยู่นะคะ เขาก็เลยหักลงมาก่อนที่จะแก่ค่ะ จิ๊บก็เลยจะเอามาทำผงกล้วยนะคะ ขั้นตอนแรกก็ล้างให้สะอาดเลยค่ะ พอล้างสะอาดเสร็จแล้วนะคะ จิ๊บก็จะตัดหัวตัดท้ายแล้วก็หั่นเป็นแว่นค่ะ จิ๊บจะมีทั้งแบบเอาเปลือกออกแล้วก็ไม่เอาเปลือกออกนะคะ จะเอาออกหรือไม่เอาออกก็ได้ค่ะอ๋อจิ๊บลืมบอกไปนะคะว่าทำกล้วยนี่ต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะ ด้วยความที่เขามียางดำแล้วก็จะเหนียวมือด้วยค่ะ ถ้าเอาเปลือกออกจิ๊บก็จะใช้มีดสองคมปอกเปลือกออกแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็หั่นเป็นแว่นเหมือนเดิมนะคะ แว่นก็จะไม่หนาไม่บางมากค่ะ การหั่นเป็นแว่นแบบนี้ก็จะช่วยให้ตากแห้งเร็วขึ้นนะคะ ต่อไปก็เอาเรียงใส่ถาดเลยค่ะ การเรียงดีๆนี่ก็จะทำให้แห้งเร็วนะคะ ต่อไปก็นำไปตากแดดค่ะ ตากให้แห้งดีเลยนะคะ 1-2 วันค่ะ ก็แห้งแล้วค่ะ นี่จิ๊บก็ตากมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเขาแห้งดีเนี่ยเขาก็จะแข็งๆกรอบๆ เราก็จะจับดูรู้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะเอาไปตำหรือเอาไปปั่นนะคะ วันนี้จิ๊บจะใช้เครื่องปั่นค่ะ ก็ใส่เครื่องปั่นแล้วก็ปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ พอปั่นละเอียดเสร็จแล้วนะคะ จิ๊บก็จะใช้กระชอนตาถี่ๆเลยนะคะ ร่อนเอาผงที่เป็นผงที่ละเอียดจริงๆนะคะ ส่วนที่ยังไม่ละเอียดเนี่ยจิ๊บก็จะเอาไปปั่นอีกรอบหนึ่งค่ะ ก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ผงกล้วยละเอียดละเอียดแบบนี้นะคะ ก็เก็บใส่ขวดโหลนะคะ วิธีการชงน้ำ1แก้วแล้วก็ผงกล้วย2ช้อนชา ดื่มก่อนอาหารเช้าเย็นนะคะ ช่วยรักษาโรคกระเพาะค่ะ จะช่วยลดอาการปวดท้องได้ค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำดูนะคะสำหรับวันนี้จะต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ